สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆศิษย์ฮิตาชิครับผม วันนี้เรามาจุดไฟเล่นกันนะครับ มาจุดทางปาล์มต้นปาล์มที่เราสับตากแห้งไว้อาทิตย์กว่าแล้วครับ ลองจุดดู ว่าจะติดไม่ติดนะครับ มันก็จะติดเฉพาะใบครับใบที่แห้งครับใบที่จุดบางๆ ส่วนที่เราสับนั้นมันยังไม่ติด เพราะว่ามันดูข้างนอกดูแห้งนะครับ แต่ข้างในนั้นมันยังชื้นอยู่ มันยังอมน้ำอยู่แบบเนี้ยนี่ครับ ด้านนอกเนี้ยเราดูว่าแห้งแล้ว แต่พอเราแกะดูด้านในปุ๊บครับยังชื้นอยู่เลยยังเปียกน้ำ
ได้
ต้องรอสักอาทิตย์ครับ
ถ้าคุณรอได้นี่นะก่อน
แต่คลิปนี้นะครับ ผมจะพาน้องๆมือใหม่หัดขับมาสังเกตการครับ ว่าโซ่เราเวลาทำงานโซ่เราทำไมถึงหย่อน เดี๋ยวหย่อนเดี๋ยวหย่อนแบบนี้นะครับ น้องๆครับ เวลาเราอัดสมมุติว่าเราอัดจระบีครับ อัดเสร็จแล้วครับ มันก็ตึงสักพักหนึ่งเดินประมาณสักนี่ครับนี่ครับนี่ครับ โซ่หย่อนนี่ครับ เวลาเราอัดช่วงที่เราอัดจระบีใช่ไหมครับ พอเราอัดปุ๊บมันก็จะตึง ไอ้โซ่เนี่ยมันจะตึง แต่พอเดินสัก 4-5 รอบ4-5 รอบ6 รอบ10 รอบเอาให้สุดๆเลย10 รอบแล้วก็หย่อนแบบเนี้ย สภาพแบบเนี้ยครับสภาพแบบนี้ ให้ฟันธงเลยว่าซีลตัวเร่งเทคแตกนะครับ แตก แต่ถ้ายังคิดว่าไม่ใช่ครับ ถ้ายังสงสัยว่าใช่ไม่ใช่ครับเราจะทำการยกตัวรถครับ ยกตัวรถลอยให้ลอย แล้วก็ก้มลงดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะยกรถแป๊บหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวผมจะยกรถแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะย่อนมากเลย มันจะย่อนมากเลยเดี๋ยวดูภาพไกลๆนี่ครับสภาพมันจะย่อน นี่แหละคือซีลแตก ถ้ายังสงสัย ว่าใช่ไม่ใช่นะครับเราจะยกตัวรถแบบนี้ครับแล้วก็จะล้วง เราจะล้วงดูตรงนี้ ล้วงอยู่ที่ กระบอกซีลนี่ครับ ล้วงตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยจระบีจะไหลออกมาเลยเนี่ย นี่ครับ จระบีจะไหลมาเลยเห็นไหมครับ เนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่า ซีลแตก ครับการเปลี่ยนก็ ต้องให้ช่างที่มีเครื่องมือพร้อมนะครับ มีเครื่องมือพร้อมเวลาเปลี่ยน เขาจะตัดโซ่ตัวเนี้ย ครับ ตัดโซ่ตัวเนี้ยตัดโซ่ออก มันจะมีข้อที่ ข้อต่ออยู่ตัวหนึ่งข้อต่อโซ่ครับตัวหนึ่ง แล้วก็ พอตัดโซ่ออก หลังจากนั้นก็ถอดตัวเนี้ย ถอด roller เขาเรียกล้อนำ roller ตัวเนี้ย ถอดออก ถอดทั้งชุดเลย แล้วก็ช่างจะทำการ เปลี่ยนซีลเสร็จแล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิม เรียบร้อยครับ นี่แหละครับน้องๆมือใหม่ฮัดครับ คนที่ ขับรถเก่าๆครับ มันจะเจอบ่อย แต่ส่วนรถใหม่นั้น โอกาสเจอ น้อยครับ โอกาสเจอน้อย ก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 0.1% ครับ แต่รถเก่าๆรถประมาณสัก10 กว่าปีแล้วก็ จะเจอครับ มันจะเจอ ถ้าคันไหนที่ยังไม่เคยเปลี่ยน คันไหนที่ไม่เคยเปลี่ยน ครับ ไม่เดือนไหนวันใดวันหนึ่งเราก็ต้องเจอครับ อย่างเช่นคันนี้ ครับ นี่ดูแล้วเขาหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนครับยังไม่เคยเปลี่ยน เดี๋ยววันนี้เราจะทำการอัด จระบีสักนิดหนึ่ง ครับประคอง ไว้เพื่อ เดินเข้าร่มครับเข้าร่มให้ช่างได้ทอด โอ้ยไม่ช่าง ให้ช่างได้ถอดง่ายๆครับในร่มครับ เอาละครับ คลิปนี้ จบกันเท่านี้นะครับ นี่พอดีผม ไอ้ล้อมลองจุดไฟดูครับ นี่เนี่ย วิธีการจุดไฟครับ ต้องกั้นทางไฟให้ดีครับ ก่อนที่จะจุดครับ กั้นให้กว้างไปเลย กั้นให้กว้างไปเลย ครับ ก่อนที่จะจุด ถ้าเราไม่กั้นทางไฟครับ พอเราจุดตรงนี้ปุ๊บ ลมมาปั๊บปุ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 ๊บมา ครับมันจะข้ามมาด้านนี้นี่ พอทีนี้เราเอาไม่ทัน เอาไม่อยู่ ยิ่งถ้าเราอยู่คนเดียวครับ หมดสิทธิ์เลย เสียเปล่าเราเลย มันจะเข้าสวนเพื่อนด้วยนะครับ ต้องกั้นทางไฟให้กว้างครับ นะครับ เอาละครับคลิปนี้6 นาที ก็ ใช้ได้แล้วครับ ก็มีสาระนิดนึงคลิปนี้นะครับ ก็ ฝาก ติดตามช่องสิทธิ์ฮิตาชิด้วยนะครับ ก็ให้กำลังใจ1ไลค์1ไลค์นะครับ ท่านผู้ชม ใครที่เข้ามาชมก็1ไลค์1ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจสิทธิ์ฮิตาชิครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย